Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้พบกับก๊วนพระเอกรุ่นใหญ่ที่ขอมาใช้พื้นที่บ้านนายฝรั่งสร้างตำนาน
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการทำการแสดงทำยังไงบ้างอ่ะคุณจ๊อบยืนขึ้น ขี่ม้าทำไง อ่า ต่อไปเป็นการขี่เป็ด ขี่เป็ดยังไงครับ โอ้ อ่าอ่ามีขี่เป็ด โอเค
ลองมั่งสิ อยากรู้เหมือนกันว่าฝรั่งจะรู้คำไทยไหม
อ้าว ลองดู
อ่า ไอ้เล่
ครับ
ติด
และมาดูการเปิดท้ายขายของที่ฝากขายได้ทุกอย่างที่บ้านนายฝรั่ง
แล้วเมื่อก่อนเป็นสาวทองหล่อไงเออตอนนี้แบบมีครอบครัวแล้วก็แบบเออไม่ได้อยู่แล้วจะขายค่ะประกาศขายคอนโดพวกพี่ๆสนใจซื้อให้เด็กๆไหมคะ
เออ
อยากช่วยน้องน้องซื้อมากเลยนะแต่เมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมา
ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
พี่ก็ขายหมดทุกอย่าง พี่ก็ขายหมดทุกอย่างทั้งรถทั้งบ้าน
อาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus